สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ The Grand Sock มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในลุคแบบว่าสาวที่พร้อมออกแดดมากๆเลย เพราะวันนี้เรามีปลอกแขนกัน ยู วี ปลอกแขนรุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยว่าใส่แล้วกระชับมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ เนื้อผ้ายังกันรังสี ยู วี ได้ดีอีกด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะร้าน The Grand Sock นะคะ มาแบบเป็นเซตเลยนะคะหนึ่งแพ็คก็คือจะเป็นซองแบบนี้นะคะ ใส่มีซองแขวนโชว์แบบนี้นะคะหนึ่งคู่นะคะในหนึ่งซองนะคะ บรรจุแบบมีซองให้เรียบร้อยนะคะ เอาไปแล้วพร้อมแขวนโชว์ขายได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบความเข้มชอบความน่ารักก็เราก็ยังมีลายน่ารักมาให้เลือกอีกด้วยนะคะ และลายและก็มีในส่วนของตัวที่เป็นโทนสีดำล้วนด้วยนะคะคลาสสีพื้นก็มีนะคะ สีเรียบๆก็มีหรือว่าจะเป็นลายกราฟิกแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นขายดีมากๆเลย ขายส่งกันโหลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น